นี่คือสถานที่ที่มีอายุเก่าแก่กว่าพันปี มียอดมหาเจดีย์เป็นทองคำแท้ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วให้พุทธศาสนิกชนได้กราบสักการะดังคำกล่าวที่ว่าเกิดมาหนึ่งชาติขอให้ได้กราบพระบรมธาตุเมืองนครแม้เพียงครั้งหนึ่งก็นับเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่แล้ว วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารตั้งอยู่ริมถนนราชดำเนินจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นพระอารามหลวงชั้นวรมหาวิหารเดิมทีเรียกว่าวัดพระบรมธาตุแต่ชาวบ้านเรียกสั้นๆว่าวัดพระธาตุซึ่งมีหัวใจสำคัญของชาวนครศรีธรรมราชคือองค์พระบรมธาตุเจดีย์ที่มียอดเจดีย์เป็นทองคำและได้มีการบรรจุไว้ซึ่งพระทันตธาตุหรือพระเขี้ยวแก้วขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือเป็นปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์เป็นพระบรมธาตุเจดีย์ที่คงไว้ซึ่งความงดงามและเก่าแก่ที่สุดองค์หนึ่งของประเทศไทยตามตำนานกล่าวว่าสร้างขึ้นโดยพระยาศรีธรรมโศกราชเมื่อพุทธศักราช 1098 พร้อมๆกับการตั้งเมืองนครศรีธรรมราชมีการบูรณะและสร้างโบราณวัตถุโบราณสถานภายในวัดครั้งหนึ่งได้เกิดโรคระบาดขึ้นทำให้ที่นี่เป็นเมืองร้างนานจนมาถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงโปรดเกล้าให้มีการบูรณะครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในระหว่างพุทธศักราช 2433 ถึง 2441 และเมื่อพุทธศักราช 2513 กรมศิลปากรได้ดำเนินการซ่อมแซมวิหารคดทำให้ดูสวยงามและเป็นระเบียบมากขึ้นและที่นี่ยังมีประเพณีที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นตามความเชื่อแต่โบราณคือในวันมาฆบูชาจะมีพิธีสำคัญอย่างหนึ่งเป็นการแห่ผ้าขึ้นพระธาตุซึ่งชาวบ้านมีความเชื่อกันว่าใครที่เข้ามาร่วมพิธีนี้เมื่อขอพรสิ่งใดก็จะได้ดังสมปรารถนากันทุกคน จุดสำคัญภายในวัดมีหลายแห่งมากครับเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้ยอมรับเลยว่าเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆได้ไม่ครบทุกจุดนะครับ เมื่อเพื่อนๆเดินเข้ามาภายในวัดสิ่งแรกที่เพื่อนๆจะมองเห็นโดดเด่นมาแต่ไกลคือพระบรมธาตุเจดีย์ลักษณะทางสถาปัตยกรรมเป็นทรงระฆังคว่ำความสูงของพื้นถึงยอดสูงประมาณ 55 เมตร ยอดพระบรมธาตุเจดีย์เป็นทองคำแท้ๆน้ำหนัก 179 กิโลกรัม เมื่อเข้าไปในพื้นที่ภายในวิหารคดของวัดจะเห็นองค์พระบรมธาตุเจดีย์และเจดีย์บริวารที่เรียงรายอยู่นับร้อยองค์ จุดต่อไปคือวิหารพระทรงม้าหรือวิหารพระม้าเป็นศูนย์รวมเทพเทวาอารักษ์องค์พระมหาธาตุภายในวิหารพบกับเทพเทวาอารักษ์4กลุ่มคือกลุ่มของพญานาคอารักขาชั้นใต้ดินท้าวทัตตรสมหาราชเฝ้าด้านซ้ายและท้าวทัตตรสราชเฝ้าด้านขวาและจุดที่เป็นเชิงบันไดเป็นกลุ่มของยักษ์มี2ตนอารักขาบนพื้นพิภพคือท้าวเวรุราชและท้าวเวสสุวรรณปกป้องคุ้มภัยเชิงบันไดซ้ายและขวาเหนือพื้นสูงขึ้นไปจะมีพญาครุฑ2ตัวคือท้าววิรุฬหกและท้าววิรุฬเกาะอยู่บนบันไดซ้ายขวาที่เหลือคือสิงห์6ตัวซึ่งมีอริยบทแตกต่างกันไปนอกจากนี้ยังมีเทวดาอารักษ์บรมธาตุอีก2คู่คือคู่นั่งเฝ้าหัวบันไดกับคู่ยืนเฝ้าประตูทางเข้าซึ่งเทวดาที่ว่านี้คือต้นกำเนิดวัตถุมงคลอันมีชื่อนั่นคือจตุคามรามเทพซึ่งเทวดาอารักษ์มีนามว่าท้าวคตุคามและท้าวรามเทพอยู่ในท่านั่งพระสุมนเทพพระลัคนาเทพอยู่ในท่ายืนเฝ้าประตูซึ่งในมือเต็มไปด้วยเทพาวุธต่างๆไว้ปกป้องพระบรมธาตุตามคติความเชื่อของชาวศรีลังกาโบราณและภายในวิหารแห่งนี้ยังมีภาพประติมากรรมเรื่องราวของเจ้าชายสิทธัตถะถือเป็นภาพศิลปะโบราณที่คงความงดงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย สถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งคือวิหารสามจอมหรือวิหารพระเจ้าศรีธรรมโศกราชเป็นวิหารที่สร้างมาเพื่อสดุดีผู้สร้างเมืองนครศรีธรรมราชภายในประดิษฐานพระพุทธรูปทรงเครื่องแบบคาดว่าจะสร้างในสมัยพระยานครน้อยหรือเจ้าพระยาศรีธรรมโศกราชน้อยในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นที่มาของพระพุทธรูปองค์นี้เป็นการจัดสร้างเพื่ออุทิศถวายแด่กษัตริย์ซึ่งมีความโดดเด่นเฉพาะไม่เหมือนกับพระพุทธรูปโดยทั่วไป
เป็นวิหาร
สถานที่สำคัญนอกจากนี้ยังมีประตูแรกที่สร้างสมัยรัชกาลที่ 6 เมื่อปีพุทธศักราช 2452 วิหารพระแอด วิหารพระมหากัจจายนะ และต้นศรีมหาโพธิ์นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของประเทศไทยที่มีประวัติอันยาวนานเก่าแก่และคงความศักดิ์สิทธิ์ให้ชาวพุทธได้เข้ามากราบไหว้อย่างไม่ขาดสาย
กัน
หากเพื่อนๆขับรถไปเที่ยวภาคใต้ก็อย่าพลาดที่จะเข้าไปกราบสักการะขอพรหรือชมความงดงามความยิ่งใหญ่ของพระบรมมหาธาตุเจดีย์ของวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชกันด้วยนะครับ
ของ ดี จัง
เพื่อนๆที่มีสถานที่หรือวัดสวยวัดดังวัดไม่เป็นที่รู้จักอยากให้สบายใจสายมูเข้าไปเก็บภาพมาคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ
ฝาก
อย่าลืมกดหัวใจคอมเมนต์ปักหมุดกดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นกำลังใจในการเผยแผ่เรื่องราวสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไปสำหรับวันนี้สบายใจสายมูมูได้แบบสบายใจสวัสดีครับ